ผมสายชนอีสานลั่นทุ่งใต้ครับ วันนี้อยู่ที่สวนกระท้อนครับผม กระท้อนอยู่ที่ สุราษฎร์ธานีครับผม ตอนนี้ต่ำๆทั้งนั้นครับผม มาดูครับวันนี้เก็บกระท้อนครับ สุราษฎร์ธานีครับผม วันนี้ไม่ใช่พรานไนท์นะวันนี้ พรานอ้นวันนี้พรานอ้น บรรยากาศตอนเย็นๆครับผม ไงมันบวยเหลือเกินนะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ฮักติดหงายเอง จุดนี้ ครับบรรยากาศบ้านคลองน้อยครับผม วันนี้ เป็นภูทางนั้นครับสวนมะพร้าวครับผม สวนมะพร้าวกับกระท้อนทางนั้นครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆครับ เก็บกระท้อนกันอยู่ครับเอาใส่ลังครับผม เอาไปแกะครับ แกะที่บ้านเพราะวันนี้ฝนลงครับผมฝนตกครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ